ช่วงหอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหอกระจายข่าววันนี้มาพร้อมกับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงตอกให้น้องแหน่ของโบว์ดำ ลำซิ่ง อาร์ สยาม สาวหมอลำซิ่ง ดีกรีแชมป์หมอลำซิ่งแห่งประเทศไทย นักร้องน้องใหม่สดๆซิงๆของค่ายเพลงอาร์สยาม โดยทีมงานได้ยกกองไปถ่ายทำกันที่บริเวณตลาดลาดสวายย่านลำลูกกาคลองสองเพื่อให้ได้อารมณ์ของชีวิตสาวฉันทนาค่ะ
เมื่อคืนน้องนอนบ่หลับลุกขึ้นขยับพลิกหัวพลิกซ้าย
โดยงานนี้โบว์ดำเธอได้เป็นนักแสดงนำด้วยนะจ๊ะจะบอกให้
คืนก่อนก็นอนฝันร้ายเกือบแม่นไหลตายว่าผีจับหัว ตื่นมาง่วงง่วงเงียเงียขาสั่นเพียเพียคันเนื้อคันตัว
ทั้งร้องทั้งเล่นแถมยังจัดเต็มขนาดนี้เอาใจพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดลาดสวายไปเลยจ้า
แนมเบิงเข็มนาฬิกามันเลยเวลาต่ำแปดโมงกว่าตอกบัตรบ่ทันแล้วตัวสิเฮ็ดจังใดจังสิทันเข้างาน
ส่วนจังหวะดนตรีเพลงตอกให้น้องแหน่นั้นไม่ต้องพูดถึงมันเล้าใจแฟนเพลงอย่างแน่นอน และงานนี้เธอยังได้กำลังใจดีจากผู้บริหารระดับสูงของค่ายเพลงอาสยาม
โทรมาหาอายสิยากสิง่ายเฮาต้องซอยกันตอกแน่ตอกให้น้องแน่ตอกให้แน่ตอกบัตรเข้างานหัวหน้าแผนกของน้องเพิ่นคอยสอดส่องของยานยาน
อาจารย์โตพิสิทธิ์ทิติธนพันธ์ซึ่งไปดูแลการถ่ายทำด้วยตัวเองพร้อมกับศิลปินรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างนุชวิลาวันอาสยาม ปอปริชาติอาสยามและเบญจาอาสยามค่ะ
ขอย้ำทุกเทื่อแล้วกันหอดหม่องเฮ็ดงานซอยตอกให้แน่
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ของโบว์ดำ ลำซิ่งอาสยาม ได้ทางช่องสบายดีทีวีเร็วๆนี้ค่ะ
ตอกตอกให้น้องแน่กรุณาตอกให้น้องแน่ เข้างานบ่ทันแท้แท้เฝ้าตอกให้แน่เจ้านายสิว่าวอนไอตอกให้เสียงดังตอกหน้าตอกหลังตอกซ้ายตอกขวาเฝ้าเด้อสิเบิดเวลาเห็นใจเถิดนา ซอยตอกให้แน่
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ตอกให้ซุมือแห่งดีเว้าอีหลีอีหลีเด้บ่ได้ตอแหล ถ้าอายบ่ตอกให้น้อง